เคยสงสัยกันไหมครับว่าหัวเทียน NGK มีกี่รุ่น กี่ประเภทต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ความแตกต่างของหัวเทียนหลายๆรุ่นนั้นเกิดจาก สาม เหตุผล หนึ่ง วัสดุของตัวปลายแกนกลาง สอง อายุการใช้งานของหัวเทียน แล้วก็ สาม ประสิทธิภาพในการจุดระเบิดด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ NGK มีหัวเทียนทั้งหมด ห้า รุ่นด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง หัวเทียนนิกเกิลมาตรฐาน สอง G-Power Platinum ที่เป็นกล่องสีเหลืองนะครับ สาม หัวเทียน Iridium ไอ เอ็กซ์ กล่องสีน้ำเงิน สี่ หัวเทียนเลเซอร์ Platinum และ ห้า หัวเทียนเลเซอร์ Iridium ที่เป็นกล่องสีเทา สามารถแบ่งแยกได้เป็น สอง กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มหัวเทียนติดรถจากโรงงานผู้ผลิตยานยนต์ คือหัวเทียนนิกเกิลเลเซอร์แพลตินัมและเลเซอร์อิริเดียมนะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีขายเฉพาะ after market ที่ขายผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้แก่หัวเทียน G-Power และก็หัวเทียน Iridium ไอ เอ็กซ์ นะครับ มาเริ่มกันที่รุ่นแรกนะครับ ก็คือหัวเทียนรุ่นนิกเกิล ซึ่งปลายแกนกลางเนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือผลิตจากแร่นิกเกิลขนาด สองจุดห้า ส่วนเขี้ยวนั้นก็คือเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม หัวเทียนนิกเกิลถือเป็นหัวเทียนรุ่นมาตรฐาน ที่โรงงานผู้ผลิตยานยนต์ระดับโลกเลือกใช้นะครับ หัวเทียน G-Power คือรุ่นเริ่มต้นของคำว่าหัวเทียนหัวเข็มนะครับคำว่าหัวเทียนหัวเข็มคือปลายของตัวแกนกลางเชื่อมด้วยแร่แพลตินัมขนาด ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ส่วนปลายเขี้ยวมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู หรือที่เรียกเป็นทางการว่าเทปซอยนะครับ จุดเด่นของหัวเทียน G-Power นะครับจะเป็นกล่องสีเหลือง ข้อดีของ G-Power คือ หนึ่ง เผาไหม้เชื้อเพลิงหมดจด ทนความร้อนสูง และเหมาะสมต่อรถที่ใช้เชื้อเพลิงแก๊ส และข้อ สาม คือราคาไม่แพง หรือเรียกง่ายๆว่าคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ หัวเทียน Iridium ไอ เอ็กซ์ จุดเด่นของหัวเทียน Iridium ไอ เอ็กซ์ คือปลายแกนกลางเชื่อมด้วยแร่ Iridium ขนาด ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วนลักษณะของปลายเขี้ยวมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมตัดเว้านะครับ หรือถ้าเรียกเป็นทางการเขาเรียกว่า taper cut นะครับ ข้อดีของหัวเทียน Iridium ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง เรื่องของการตอบสนอง การตอบสนองต่อคันเร่ง ทนต่อความร้อนสูง สามารถชำระล้างคราบเขม่าได้ด้วยตนเองนะครับ จึงเหมาะสมอย่างยิ่งกับกลุ่มที่ต้องการแต่งรถนะครับ เสริมประสิทธิภาพของการจุดระเบิดให้ดีกว่าเดิมนะครับ จุดเด่นของหัวเทียน Iridium ไอ เอ็กซ์ นะครับ คือทำให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพในการจุดระเบิดสูง ส่งผลให้อัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์ดีขึ้นนะครับ ด้วยการออกแบบพิเศษนะครับทำให้หัวเทียน Iridium ไอ เอ็กซ์ สามารถทำความสะอาดได้ด้วยตนเอง ขจัดคราบเขม่าที่เกาะบนผิวหน้าของหัวเทียน และยังเหมาะอย่างยิ่งกับกลุ่มคนที่ต้องการเพิ่มประสิทธิภาพหรือสมรรถนะของเครื่องยนต์คุณนะครับ หัวเทียนรุ่น Laser Platinum นะครับ ปลายแกนกลางเชื่อมด้วยแร่แพลตินัมขนาด ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ส่วนปลายเขี้ยวมีความพิเศษจากหัวเทียนทั่วไปคือ มีการเชื่อมด้วยแพลตินัมแปะไว้ด้านบนด้วยนะครับ หัวเทียนเลเซอร์อิริเดียมปลายแกนกลางเชื่อมด้วยแร่อิริเดียมขนาด ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร ส่วนปลายเขี้ยวมีความพิเศษคือมีการเชื่อมด้วยแร่แพลตินัม อายุการใช้งานยาวนานกว่าหัวเทียนทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นหัวเทียนรถยนต์มีอายุการใช้งานยาวนานถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ และรถยนต์ในปัจจุบันนะครับ เลือกใช้เป็นหัวเทียนในกลุ่มเลเซอร์อิริเดียมทั้งหมดนะครับ ซึ่งปัจจุบันหัวเทียนในกลุ่มเลเซอร์อิริเดียมและเลเซอร์แพลตินัมนะครับ ได้รับการยอมรับจากโรงงานผู้ผลิตยานยนต์ชั้นนำนะครับ เลือกใช้เป็นหัวเทียนติดรถแทนหัวเทียนประเภทนิกเกิลแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสรุปผลอายุการใช้งานของหัวเทียนนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ สอง ล้อ หัวเทียนรุ่นนิกเกิลอายุการใช้งานอยู่ที่ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน โล หัวเทียนรุ่น G-Power แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และหัวเทียนรุ่น Iridium ไอ เอ็กซ์ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล แต่ทั้งนี้ต้องดูคู่มือติดรถประกอบด้วยนะครับว่าค่ายผู้ผลิตรถแนะนำให้เปลี่ยนหัวเทียนทุกกี่กิโลนะครับ ส่วนอายุการใช้งานของหัวเทียนรถยนต์นะครับ เริ่มกันที่รุ่นนิกเกิลคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น กิโลเมตร รุ่น G-Power สองหมื่น ถึง สามหมื่น กิโลเมตร รุ่น Iridium ไอ เอ็กซ์ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น กิโลเมตร และรุ่น Laser Iridium หัวเทียน Long Life อายุการใช้งาน หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ ที่เราพูดถึงนี่คือหมายถึงว่าประสิทธิภาพสูงสุดของการทำงานของหัวเทียนที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหัวเทียนมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าที่เรากำหนด แต่เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการจุดระเบิด และเพื่อเป็นการลดมลพิษ เราจึงเน้นย้ำให้เช็คและเปลี่ยนหัวเทียนตามที่เรากำหนดนะครับ ก็วันนี้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Spark Room EP หก นะครับ ต่อไปนะครับอย่าลืมทำแบบทดสอบภายใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ